ตอนนี้เรากำลังขับรถไป คาอะ
Dem Straßenverlauf von Carretera Blanca C
Cala Mondragó
Mondragó für anderthalb Kilometer folgen.
อีกสี่นาทีก็จะถึงนะคะ ก็จะพาชมบรรยากาศไปก่อน นี่ก็คือที่ที่เราจะไปกันนะคะทุกคนนี่
Cala Mondragó. You know?
อืมไทยวิวเจ็บ มาถึงทะเลอันที่สองแล้วนะคะทุกคน โอ้ไม่นี่โอ้ที Walk over there. Beautiful. You go inside. เดี๋ยวพาทุกคนเดินชมวิว โอ้โห มีแต่เรือใหญ่เลยตรงนี้ อืมทะเลสเปนนี่มันสวยจริงๆลูก แล้วเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งของทะเลนะคะ ทุกคนมันใหญ่กว่า เราจะได้มีที่นั่งสบายๆ โอ้ลูก this flower สวยมาก อืมหอมด้วย ร้านคงร้านค้าคือพังอ่ะ ปิด ห้องน้ำ เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมฝั่งกำแพงไปฝั่งนู้นนะจ๊ะทุกคน อืมเดี๋ยวเราจะพาเดินอ้อมไปฝั่งนู้นนะทุกคน Better? You get better? อุ้ย I want swim แล้วอยากว่ายน้ำแล้วทุกคน This is so beautiful. Oh, what they have here? Under this. I hope no one have the this. เพิ่ง เอาเอาเอาน้ำทะเลสวยมาก One people I turn the face and I say oh มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินไม่ใส่เสื้อผ้าเลยทุกคนเราตกใจมาก ต้องรวยแค่ไหนถึงจะเช่าเรือแบบนี้ได้ทุกคน บรรยากาศนะคะทุกคน โคตรสวยเลยทุกคน เกินคำบรรยาย That is what the hotel An- another side. That is what the hotel another side. The whole the first hotel you looking. อ่ะเดี๋ยวพาเดินชมตามถนนไปเรื่อยๆ Yes, I think so. But anyway, we do here this way. น้ำสวยมาก Water is much more nice than than in Spain นะ เราจะเดินไปเอ่อว่ายน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคนดูวิวไปเรื่อยๆ Can I walk here? See? I think we can go here. Walk here? No นะ I won't walk go down here. You make photo นะ I not do I make video. อู้สวยมาก สวยมากค่ะทุกคน ดูน้ำเป็นสีเขียวเลย Look at this It's green. Very nice นะ It's green here. น้ำเป็นสีเขียวเลยค่ะทุกคน น้ำต้องใสมากแค่ไหนถึงจะเป็นสีเขียว มันสวยมาก ที่รัก walk here ทุกคนตรงนี้มีแต่ผู้หญิงไม่ใส่เสื้อในเลยอาบแดด <laughs> ก็ทะเลแถวนี้ก็สวยมากเลยนะคะ แต่ผู้หญิงไม่ค่อยใส่เสื้อในนะคะที่สเปนอาบแดด So you see somewhere, but the water not so cool. How about we go another side?
Maybe go here anyway.
I have to leave the back far.
Huh? Maybe one people is standing next to the beach and the other one gets swimming. I think it's so dangerous. It's no too many people now.
คนเยอะมากเลยค่ะทุกคนไม่รู้จะได้ว่ายน้ำไหมว่ายน้ำ Or we put the thing here swim out. We go look. เราเดินถ่ายเราดีกว่า อยู่นี่แบบ บางคนก็โป๊ไปเลยนะคะ บางคนก็ใส่แต่ชั้นในข้างล่าง โอเค ทุกคนไปว่ายน้ำก่อน โอเคค่ะทุกคน เมื่อกี้ก็พาไปดู เอ่อ ทะเล เขาเรียกว่าอะไรนะ beach เนาะ หาดทราย หาดทรายตัวนี้ก็เป็นแบบ natural นะคะ แบบธรรมชาติมาก มีความเป็นธรรมชาติมาก ก็สวยมากๆเลยเนาะ ก็แต่คนก็เยอะมากเช่นกันนะคะ ก็ อยู่ตรงนั้นก็แบบ เขาจะอาบแดดแบบใส่แต่ท่อนล่างนะทุกคน เออ เห็นคนหนึ่งแบบโป๊มาเลย แอบตกใจนิดนึง ก็เป็นปกติของที่นี่นะคะ ตรงบีชที่ไหน ตรงหาดทรายที่ไหนก็จะมีเขาเปลือยท่อนบนบนนะคะ ก็มีคนเปลือยบ้างไม่มีคนเปลือยเปลือยบ้างปกติสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแค่นี้นะคะ คอยติดตามชมตอนต่อไปนะทุกคนว่าเราจะไปไหนต่อ บ๊ายบาย ไม่มีมือบ๊ายบายเลย หอผ้าขนหนูอยู่ เจอกันคลิปต่อไปนะทุกคน บ๊ายบาย ทุกคนไม่อยากคิดสภาพตอนนี้จอดรถตากแดด ตอนนี้มาถึงรถแล้วนะทุกคน ไมโครเวฟชัดๆ What about microwave นี่เอา how we open this door วะเอาเปิดประตูอ๋อ here I put here tower. Not my car. I don't know how to open. <laughs> So oh my god ร้อนมากทุกคน ลุยสถานีต่อไป